โอ้ก็แบบพี่ก็คุยกันนานอยู่นะ10 นาทีอะ10 นาทีเลยนะนั่งกับพี่กัน คุยกับพี่ตั้มกับคนอื่นไปแล้วก็มองเขาไปด้วยนะก็แบบ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย มีความสุขว่ะ มีความสุขว่ะไอ้เหี้ยมีความสุขว่ะ พี่ๆเรากลับมาคุยกันเหมือนเดิมแล้วเว้ยไอ้เหี้ย4 ปี ส่วน <laughs> มันจะมีเรื่องฮาอยู่เรื่องหนึ่ง มันมีเรื่องฮาอยู่เรื่องหนึ่งอันนี้ก็ฮาอันนี้ก็ฮา คือพี่ไปตีแบดกับพี่เอสพี่ตั้มแล้วก็พี่แต้วมาแล้วก็พี่เอ็มพี่เป็น dev ปะนะตีแบดกันมา4 รุม 1 4 รุม 1แล้วไปตีตอนแรกก็ตีกับ พี่แต้วพี่ตั้มเสร็จปุ๊บพี่เอสมาเล่นต่อไปพี่เอ็มมาแล้วก็สลับมาทีละคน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 แล้วก็สุดท้ายมา4 คน ตีกันอะจนหมดสภาพอะ4 คนอะหมดสภาพเลยนะ แบบจะตายอะพีเอสบอกว่ากูไม่ไหวแล้วกูต้องดูดบุหรี่ไม่งั้นกูไม่เล่นละกูต้องดูดบุหรี่เท่านั้น พี่ก็เลยท้าเขาว่าถ้า4 คนชนะพี่ให้ล้านหนึ่งพี่โอนจริงล้านหนึ่งเลยพี่ให้1 ล้านบาท เขาก็มาดิ มาดิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายเขาก็แพ้ใช่ป่ะที่พี่บอกไปเลยเนี่ย พอหลังจากวันนั้นอะ หลังจากวันนั้นผ่านไปวัน2 วันเขาก็มาเล่าให้ฟังบอกว่าตี พี่แต้วมาเล่าให้ฟังบอกตีมึงรู้ปะ วันที่ไปตีแบดอะ เอสมันเอาปืนไปจริงๆนะ เอสมันเอาปืนจริงอะใส่ในรถไปด้วย พี่ก็ถามว่าเอ้าเขาจะเอาใส่ในรถทำไมอะพี่เอส พี่เอสก็พูดมาเลยกูยิงมึงไง คือกูกะว่าพี่เอสก็พูดอย่างงี้กูกะว่าคือถ้ามึงปากดีแล้วกูส้นตีนกูตอน ตีแบดนะกูจะหยิบปืนหลังรถมายิงมึง <laughs> ก็บอกอย่างเงี้ยกูว่าเอ้า พี่ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะเฮ้ย นี่มึงนี่พี่รักน้องจริงเปล่าวะเนี่ยไอ้เหี้ยคนเหี้ยพกปืนในรถ ถ้ากูล้อเลียนเขาว่าเขาตีแบดกากเขาจะหยิบปืนมายิงกูดูนั่น กูนี่แบบ กูพี่นั่งเล่นไปกูว่าหัวเราะกากเลยบอกพี่น้องจะไปเยาะเย้ยพี่ทำไมวะก็รู้อยู่ว่าพี่ตีแบดเป็นยังไงน้องจะเยาะเย้ยพี่ทำไม ไอ้เหี้ยจะยิงกูละไอ้สัตว์ หนักว่าหนักกูว่าหนักนะกูว่ากูไม่เคยเจออ่ะกูไม่เคยเจอคนประเภทเนี้ย เกิดมากูไม่เคยเจออ่ะคนที่แบบว่า คือฆ่าได้แต่หยามไม่ได้อ่ะมึงฆ่ากูได้แต่มึงหยามกูไม่ได้กูหยิบกูเอาปืนไปด้วยอ่ะ คือถ้ามันเจอด่านนะโดนตรวจแน่นอนในที่เสียดายไปเจอด่าน ก็พร้อมมอบลูกปืนให้พี่จริงๆนะไอ้เหี้ยเขากลัวพี่เยอะเย้ยขนาดนั้นวะกูว่ากูเป็นคนที่ด่าคนแล้วคนอื่นไม่ค่อยเจ็บนะใช่ปะเวลาพี่เป็นคนด่าคนอ่ะคนอื่นไม่ค่อยรู้สึกเจ็บเวลาพี่ด่าหรอก หรือว่ามันเป็นเฉพาะบางคนวะบางคนอาจจะรู้สึกเจ็บปะวะ แต่กูว่ารีเบิร์ตเจ็บแล้วแน่ๆเจ็บแล้วแน่ๆ ถึงขั้นพกปืน ไอ้เหี้ยพกปืนในรถอ่ะจะยิงกูอ่ะ ไอ้เหี้ยกูก็ยอมใจ มันน่าหมั่นไส้เหรอ ขึ้นลำมอปลด safety เลยนะเกินไป ใจร้ายเกิน คิดถึงจังเลยนะสวัสดีครับน้องเยพรสวัสดีครับ มีเรื่องอะไรอีกพี่ลี่อีกคนนึงไอ้เหี้ยคุย อันนี้ฮาจริงไอ้สัตว์ ฮาจริง ฮาจริงๆ กู <laughs> พี่ไม่อะไรนะพี่สาบานแล้วพี่จะไม่อะไรพี่ไม่ได้เยาะเย้ยพี่ลี่อะไรแต่อย่างใดนะพี่ชายน้องเยาะเย้ยแต่ที่เล่ามานั่นคือความจริงคือภาพที่กู คือพี่ไปตีแบดกันมาแล้วกับพี่เอสวันแรกก็ไปตีกันมาแล้วอ่ะแล้ววันต่อมาก็จองสนามใหม่เพราะว่าพี่ลี่ยังไม่มาแล้วนัดกับพี่ลี่ว่าจะตี ทีนี้ว่าพี่ลี่ก็โทรชวนโทรอะไรเรียบร้อยนี่แหละ สิ่งที่พี่เฝ้าฝันสุดคือพี่ลี่ พี่ลี่เนี่ยต้องเป็นความหวังให้กูแบบตีแบดแล้วสนุกได้แน่นอน คือคนที่กูคิดว่าเขาวิ่งเขาเดินวันละ10 โลเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยเขาออกกำลังกายไม้แบตเขาแม่งมีเป็น 4-5 อัน กูว่าอย่างไงคนคนเนี้ย ความหวังตัวความหวังตีแบตโหดแน่นอนถึงไม่โหดถึงไม่เก่งแล้วพี่แต่ตีแล้วแบบ สนุกแน่ๆตีแล้วมันแน่ๆเราก็มาเลยพี่ลี่เขาก็มาถือไม้แบตมาอันนึงถือมาแบบ เคยเห็นไม้แบตที่มันใส่แค่ซองตรงหัวป่ะ ซึ่งพี่ก็กะไว้แล้วเฮ้ย กูซื้อไม้แบตมาเยอะนะเว้ย ไอ้ไม้แบตที่มีแค่ครอบแค่หัวเนี่ย <laughs> มันอันละ300จะได้มั้ง200 300อ่ะ มันมีเป็นซองที่ครอบแค่หัวกูว่า200 300ต้องมีอ่ะกูแต่ก็คิดว่า เอ้ยมันอาจจะเป็นไม้แบตแพงแหละแต่พี่ลี่เขาเกลียดใส่ซองแพงมาเขาก็เดินเข้ามา เดินมาถือน้ำมาขวดเดินมา บอกไอตีมาดิไหนอะเดินเก่าๆอะไอตีมาดิไอตีมาดิเดินเงี้ยมาดิ เดินเงี้ยถือไม้แบตมาดิสนามไหนวะมึงบอกกูดิสนามไหนวะมึงพร้อมยัง มึงพร้อมยังบอกมึงพร้อมยังวะฮะ พี่บอกว่าพี่มา warm ก่อนมาตีน็อกก่อนน็อกเหี้ยอะไร น็อกเหี้ยอะไรมึงไม่น็อกกูจะตีเลยบอกเออเชื่อเหอะน็อกก่อนเถอะพี่น้องไหว้แหละพี่แบบไปพี่น็อกก่อนมาตีน็อกกันก่อนเดี๋ยวมันจะเจ็บเอาถ้าพี่มาถึงไปตีน็อก <laughs> พี่ก็เสิร์ฟปกติเลยกูสาบานแล้วกูเสิร์ฟปกติโป้งตีสูงเสิร์ฟแบบเสิร์ฟไม่ได้เสิร์ฟแข่งเสิร์ฟแบบโยนแล้วก็ตีไปปกติ ลูกมันก็สูงกว่าพี่ลี่เขา พี่ลี่ลงโทษอะพี่ลี่เขาเล็งเลยแล้วเขาตีวุบ ว้าว โอ้ยฟันโขกโต เล็งอย่างดีท่าอย่างดีเล็งอะถามพี่ตั้มก็ได้กูไม่ได้โกหกกูไม่ได้กูสาบานเลยกูไม่ได้โกหก กูก็ <laughs> คือในใจกูก็คิดว่าไอ้เหี้ยเขาไม่ตีนานปะวะ เราก็คิดในใจ เฮ้ย เขาไม่ตีนานปะวะ เอ้ยเขาอาจจะไม่ได้เล่นนานแล้วมั้งเขาเดินอย่างเดียวมั้งมันต้องอีกสักลูกหรือเปล่าเขากูพี่ก็ หัวเราะไอ้เหี้ยพี่โตพี่ตั้มก็หัวเราะ พี่โตพี่ตั้มก็หัวเราะ นั่งหัวเราะอยู่ข้างหลัง กูก็แบบไอ้เหี้ยอีกสักลูกก็พี่ลี่ไม่เป็นไรพี่มา พี่ลี่มาตีมาเสิร์ฟกูให้พี่ลี่เขาเสิร์ฟใช่ไหมเขาถือลูกมาเขาเสิร์ฟเขาก็โยนปุ๊บแล้วเขาก็ตีโป้ง พี่สาบานนะพี่ยืนอยู่กลางสนาม พี่ยืนอยู่กลางสนาม เขาเสิร์ฟไปอีกสนามเลยสนามที่มีคนเล่นอยู่อ่ะ เขาตีเป็นสนามคนที่มีคนเล่นอยู่อ่ะคือเขาไม่เสิร์ฟหาพี่อ่ะเขา กูก็คิดในใจ ชิบหายแล้ว <laughs> คิดในใจชิบหายแล้วหนักกว่าพี่เอสอีกไอ้สัตว์ กูว่าไอ้เหี้ยหนักกว่าพี่เอสอีก ไอ้เหี้ยคิดในใจ ไม่รอดว่ะ ไม่รอดว่ะไอ้เหี้ยทั้งเสิร์ฟทั้งรับเลยว่ะ แต่ไม่เป็นไรคนเรามันต้องสอนกันได้ มันต้องสอนกันได้ อ่ะโอเคพี่ลี่ไม่เป็นไรพี่เอาลูกมาพี่เดี๋ยวน้องเสิร์ฟให้พี่เอาไปเก็บลูกสองลูกพี่ก็โยนเอาพี่ลี่เอาดีๆนะพี่พยายามใจเย็นค่อยๆตีให้ข้ามพอขอตรงๆขอตรงๆขออยู่ในสนามพอเดี๋ยวโดนสนามคนอื่น พี่ก็โยนปุ้งเขาตีโป๊ะเฮ้ยโดนแล้วเว้ยโดนละโดนละแต่ติดเน็ต <laughs> โดนละแต่ติดเน็ตไม่ข้ามบอกเฮ้ยพี่ไม่เป็นไรพี่เล่ไม่เป็นไร ผมเก็บเองอีกลูกพี่โป้งเอา โป้ง ข้ามแล้วพี่โป้ง ข้ามแล้วพี่ <laughs> ถ้าคือ เสียดายอย่างหนึ่งตรงนี้ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอมาตัวพี่เองก็สอนพี่ลี่อย่างเดียวไง พี่ไม่ได้ถ่ายมาคือมันจะมีสรีระ ร่างกายถ้าเอามาเปิดให้ดูเนี่ย คือมันจะฮามากๆเลยพฤติกรรมแต่ละคนนะ ทั้งพี่เอสเอยทั้งพี่ลี่เอย พี่ลี่เนี่ยฮาสุด <laughs> พี่ลี่เนี่ยฮาสุดตรงที่ว่าอะไรตรงที่ว่า
โทษครับพี่โทษครับโทษครับ
ตรงที่ว่า <laughs> วันนั้นอะพี่เล่นหยอดหรือว่าเล่นเฮียอะไรอะเขาเป็นคนทุ่มเทไงเขาไม่ยอมให้ลูกอะเขาไม่ยอมเสียแต้มง่ายๆอะเขาพุ่งล้มเลยมีอะไรเขาพุ่งแบบพุ่งแล้วแบบตัวเขาก็แบบ เขาอวบอะใช่ว่าอวบก็ยังไม่อ้วน เขาอวบแล้วมันเสียงมันดังเสียงมันดังแผะเสียงมันดังแผะเวลาเขาพุ่งตัวล้มอะเสียงมันดังแผะแล้วเขาล้มทีอะคนก็ว่าขำทีกันแล้ว กูก็นั่งขำกูก็เจ็บท้องไอ้เหี้ยแบตก็ไม่ได้ตีเขาก็ล้มชอบทำอะไรที่แบบ ให้กูขำอะเข้าใจปะ แล้วคนในนั้นเขาก็ดู <laughs> แล้วก็หัวเราะกันคนที่นั่นอะผู้ยงผู้หญิงเอ่ยอะไรเอ่ยคนที่มาเล่นเขาก็หัวเราะพี่ลี่เขาก็หัวเราะตัวเองตัวเขาเองยังหัวเราะตัวเองเลย <laughs> คือเขา จะพูดยังไงอะเอาเป็นเขาเรียกว่าเป็นมือสมัครเล่นเลยแล้วกันพี่เรียกว่ามือสมัครเล่นกันหมดเลยแล้วกัน แต่พี่ก็พยายามสอนเขาอะวันนั้นก็ตี2 ชั่วโมงนะก็ตีกันเต็มแหละ ตีกันเต็มเลยพี่ลี่พี่ตั้มแล้วก็มีน้องคนหนึงเป็นเจ้าของโครงการพีเอสเขาก็รู้จัก ชื่อไอ้น้องนนท์เป็นลูกเจ้าของโครงการก็เอามาเขามาตีอีกเอาเขาไปทรมานอีกเออตีกันอยู่3 คน3 รุม 1อะไรเงี้ยตีกันไปตี2 ชั่วโมงครบนะแต่ละคนก็ถือว่าพัฒนาละพี่ก็พยายามปลูกฝังว่าเฮ้ยตีแบดมันออกกำลังกายนะนู่นนี่นั่นนะถึงแม้มันจะเหนื่อยก็เถอะแต่มันได้ออกกำลังกายอะไรเงี้ยพี่ลี่ก็ออกเสร็จปุ๊บเอ้าถามว่าพี่ลี่เดินไปไหนอะพี่ดูบุหรี่ก่อนไม่ไหว พกบุหรี่มาซอง อะไรวะ บุหรี่อะไรสักอย่างอะ บุหรี่มันลืมดูยี่ห้อไม่รู้เป็นยี่ห้ออะไร <laughs> สอนสอนไงก็สอนยังไงก็ชนะได้10,000ก็ถือว่าให้แรงจูงใจไง <laughs> วันแรกอ่ะ4 รุม 1ถ้าชนะให้1 ล้าน1 ล้านบาทจริงๆเละเละเป็นโจ๊กเละเป็นโจ๊กเล่นกันไม่ได้ วันที่สองให้100,000 3 รุม 1ก็เละ กาก็ให้100,000ไงก็ให้100,000ไง ให้100,000ไง นั่นแหละมันก็เลยนั่นแหละตีแบตมันก็เลยแบบ พยายามปลูกฝังให้เขาเก่ง พยายามให้แบบ แต่ละคนก็ไม่ไหวเฮียดูดบุหรี่จัดกันจัดเลยพี่เอสก็อีกคนนึงไอ้เฮีย ไม่ไหว ดูดบุหรี่กันเยอะจัดเล่นไม่ได้หรอก ปอดเหลือเท่าเม็ดถั่วเขียวแล้วตอนเนี้ยเชื่อพี่เหอะ ดูดบุหรี่ทุกคนอ่ะไอ้เฮียนักกีฬากูอ่ะ แป๊บแป๊บออกไปเติมแป๊บแป๊บออกไปเติมไอ้เหี้ย แล้วออกกำลังกายได้อะไรอ่ะ ไม่ได้อะไรเลยนะ ไอ้เหี้ยออนก็นั่ง เป็นตัวแบบ <laughs> นั่งแบบเป็นเหมือนโครงกระดูกอะโครงกระดูกแล้วแบบเอาไว้เอนกับผนังอะ นั่งอยู่งั้นอะ นั่งดู แล้วก็ได้ไม้นี่กันพี่เอสเขามาตอนท้ายไง ตอนท้ายก็ได้เป็น reunion ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปตั้งแต่สมัยเซเว่นอะสมัยที่พี่เอสกับพี่ลี่มาหาพี่ที่นครสวรรค์อะแล้วก็มาถ่ายรูปรวมกันหน้าสนามแบดก็เป็นอย่างที่เห็นแล้วครับก็ reunion ได้รื้อฟื้นหลายๆอย่าง รู้สึกดีมากที่พี่ๆเขากลับมาคุยกันได้แล้วนะครับเป็นภาพความทรงจำที่พี่รู้สึกว่า เฮ้ยไอ้เหี้ย พี่เราอะ4 ปีนะเว้ย4 ปีเต็มนะเว้ยที่แบบไม่คุยกันอะ ผ่านอะไรกันมาแบบทะเลาะเบาะแว้งแบบใหญ่โต ทุกอย่างผ่านกันมา แบบพี่คิดแบบพี่ลี่ก็เป็นคนที่แบบว่าโมโหอารมณ์ร้อนอะเข้าใจปะส่วนพี่เอสก็เป็นคนที่อธิบายอะไรไม่เก่งอะ แล้วเราอยู่ตรงกลางอะ เราอยู่ตรงกลางเราไม่รู้จะยังไงอะเราก็ไม่อยากให้เขาคุยแทบตายอะวันนั้นก็เป็นวันหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าพี่มีความสุขนะ ถึงแม้ว่าพี่ไม่ได้แสดงออกนะแต่พี่ก็นั่งดูพวกเขาอะเวลาให้พวกเขาปรับความเข้าใจกันอะเขานั่งปรับความเข้าใจกันอยู่ในมุมเว้ย
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
โอ้ย แป๊บนึงนะครับมีแป๊บนึงสั่งเมื่อวาน
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ซึ้งไง อ๋อ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
โอ้ย เดี๋ยวขอบคุณมามีก่อนครับเดี๋ยวมาเล่าต่อเดี๋ยวมาเล่าต่อเดี๋ยวมาเล่าต่อนั่งนี่ก่อนมามีนั่งนี่ครับมามีขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับกราบขอบพระคุณจากใจจริงนะครั
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
บ ขอบคุณมากครับใครที่ได้ซับจากหมามีก็อย่าลืมขอบแฮชแท็กหมามีพิมพ์โนหนึ่งด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณหมามีครับขอให้หมามีมีความสุขความเจริญนะครับ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอสมความปรารถนานะครับร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บไม่มีมารผจญหรือว่าสิ่งใดๆเข้ามาก้าวก่ายในชีวิตเป็นที่รัก
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
เป็นที่รักครอบครัวเป็นที่รักทุกคนส่งอะไรมาคืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับหมามีขอบคุณมากครับสาธุครับเร็วๆครับหมามีคิดถึงมากๆเลย หิวเตี๋ยวอีกแล้วอะไรล่ะ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
นั่นแหละนั่นแหละก็คือ โอเค
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ก็คือ ไอ้ที่พี่บอกไงว่าคือ มันเป็นมุมที่แบบ น้อยคนอะที่จะรู้สึกแบบพี่เว้ยต้องเป็นคนที่ดูตั้งแต่แรกๆจริงๆแล้วและคนที่ผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาจริงๆจะรู้สึกได้เลยว่า ต้องมาเห็นมุมพี่ไว้ย เขาสองคนอะเพียรกับบิลลี่อะ เจอกันที่สนามแบดเจอกันครั้งแรกที่สนามแบด เจอที่สนามแบดพี่ลี่ก็พี่เพียรก็เดินมาจะ 4 ทุ่มแล้วก็คือเลิกตีแบดกันแล้วล่ะพี่ลี่ก็นั่งอยู่ เพียรเดินมาเนี่ยเพียร ไม่เดินมาหาไอ้นี่เลยนะเพียรเขาเดินไปหาเพื่อนเขาเลยนะ เขาเดินไปหาเพื่อนเขาเลยนะ เดินไปหาพี่ลี่เลยนะแล้วก็แบบตบมือกันอะแบบตบมือเงี้ยแบบฝรั่งอะเอ้ยเป็นไงบ้าง พี่ลี่ก็ถามเอ้ยเป็นไงบ้างมึงไม่เจอนานไอ้เหี้ยอ้วนขึ้นเยอะเลยนะ แล้วชมพี่แต้วไหนถอดแมสที่อยากเห็นหน้าอะไรเงี้ย พี่แต้วก็คงก็เขินอะไรเงี้ยไง พี่แบบเอ้ย เออเจอกันแล้วเว้ย เฮ้ย กอดกันแล้วเว้ยเออแล้วเขาก็ไปหลบมุมอะคุยกันอยู่สองคนอะ คุยกันเรื่องแบบเรื่องที่ผ่านมาว่าไอ้มันเป็นยังไงไอ้ยมันเกิดอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย โอ้ก็แบบพี่ก็คุยกันนานอยู่นะ10 นาทีอะ10 นาทีเลยนะนั่งกับพี่กัน คุยกับพี่ตั้มกับคนอื่นไปแล้วก็มองเขาไปด้วยนะก็แบบ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย มีความสุขว่ะ มีความสุขว่ะไอ้เหี้ยมีความสุขว่ะ พี่ๆเรากลับมาคุยกันเหมือนเดิมแล้วเว้ยไอ้เหี้ย4 ปี4 ปีจริงๆเหรอทุกคนมันตั้งแต่2020จริงๆเหรอสมัย2020จริงปะ ไอ้รูปแรกอะที่ถ่ายหน้าเซเว่นอะอัน4 ปีจริงเหรอวะ พี่คิดว่าเวลามันน่าจะประมาณ2 ปี3 ปีเองไม่ใช่เหรอ พี่คิดว่าจะประมาณ2 ปี3 ปีนะ เออก็ไม่ได้เจอกันนานอะ ก็เล่านั่นแหละเขาก็เล่านั่งคุยกัน ปี87กัวเตมาลาเฮ้ยใช่เหรอ แฟมเปิดกี่ปีก็เท่านั้นแหละแฟม4 ปีแล้วเหรอ ปีนี้ปีที่4แล้วเหรอ เออนั่นแหละก็เขาคุยกันไงเราก็รู้สึกยินดีอย่างเงี้ย ดีใจอย่างเงี้ย ทีนี้ก็บอกเฮ้ยพี่มาถ่ายรูปกันหน่อยถ่ายรูป reunion กันหน่อย แล้วแบบ ถ่ายรูปมาถ่ายรูปกันไอ้เหี้ยนึกถึงวันวานแล้วก็เพลงในมันดังในหัวเนี่ยกลับมาเถอะวันวานกลับมาเถอะวันวานกลับมาเถอะวันวาน ยังจำไว้ทุกวัน ว่าเรายังคิดถึงกันวันวานยังหวานอยู่เนี่ยเพลงนี้มันก็ดังมาในหัวตอนแบบถ่ายรูป reunion นะตอนพี่ถ่ายรูปอะนะดีใจอ่ะคนมันดีใจมึงดูหน้ามึงเห็นหน้าพี่ตอนรูปลงปะล่ะมึงเห็นรอยยิ้มนั่นละคือกูดีใจเว้ย มันไม่มีคำไหนนอกจากคำว่า ปลื้มใจอ่ะที่แบบเห็นคนมันยินพี่รู้สึกว่า ไอ้เหี้ยคนจะดีกันเนี่ยมันไม่มีเหตุผลอะไรแล้วที่ต้องแบบรู้สึกว่า ต้องให้เขาทะเลาะกันอีกอ่ะในเมื่อต่างคนก็ต่างมีภาระหน้าที่มีหน้าที่อย่างอื่นที่ต้องทำแล้วแต่ในวันหนึ่งกลับมาคุยกันได้เหมือนเดิมกลับมาแบบมารักกันได้เหมือนเดิมมันเป็นอะไรที่แบบ success แล้วกู
คนไม่เคยซึ้งใครในชีวิตอาจจะคิดซึ้งเราเข้าก็ได้สำหรับเราคนซึ่งไม่ซึ้งใครอาจจะซึ้งคนซึ่งไม่ซึ้งเรา
เออถูกครับผมเอออันนี้คำคม <laughs> นั่นแหละนั่นแหละก็เห็นพี่อะ รักกันเหมือนเดิมเราก็ดีใจครับ แล้ววันนั้นก็กินกันซะเยอะเลย พี่ดีกันเราดีใจแต่พี่เขาจากไปใครล้างจานทุกอย่างยังอยู่ นั่นแหละครับ ส่วนนี้ พี่ก็บอกว่าชีวิตไม่อะไรละชีวิตพี่ได้แค่เห็นคนยินดีกันหนเห็นคนที่เคยทะเลาะกันแบบไม่เผาผีกัน นู่นนี่นั่นกลับมารักกันได้พี่รู้สึกว่า ไม่มีอะไรไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องไป ให้เขาทะเลาะกันต่อไปอ่ะเข้าใจปะไม่มีเหตุผลเลยครับ ไม่มีเหตุผลเลย และไม่จำเป็นที่ต้อง ไม่เราหรือว่าเราโตขึ้นวะไม่รู้นะเราก็แบบอายุเยอะแล้วอ่ะเราก็แบบไอ้เหี้ย มึงชีวิตเราจะได้เห็น moment แบบนี้อีกสักกี่ครั้งเชียววะ ในอนาคตพี่ก็อยากให้แบบไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นอีกแล้วนะพี่ก็อยากให้แบบว่าหลายๆคนแบบเอ้ยหันหน้ามาคุยกันเฮ้ย อะไรที่มันแบบ เรื่องที่มันแล้วก็แล้วกันไปอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็ให้อภัยอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ปะ แต่คืออย่างน้อยๆต้องคุยกันอะอย่างน้อยๆก็คือต้องมาคุยกันปรับความเข้าใจกัน ถึงแม้ว่าอะปลายทางมันจะปรับไม่ได้แต่อย่างน้อยได้คุยกันแล้วได้เล่าถึงเหตุผลว่า แท้จริงแล้วมันเป็นยังไงแท้จริงแล้วอันไหนเรื่องจริงไหนเรื่องไม่จริงอันไหนแต่งขึ้นมาอะไรแบบเนี้ย ใช่หรอล้างแต่มันตอนบ่ายเหรอ เลียวไหมคำเลียวเลียว เลียวครับเลียวเลียวเลียวคนอื่นคิดยังไงไม่รู้แต่พี่มองว่าการที่พี่ลี่กับพี่เอสคุยกันได้เนี่ยทุกอย่างคือจบแล้วเว้ยเพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยคนที่พี่รู้สึกว่า สุดสุดแล้วในยุค FiveM ยุคหนึ่งอ่ะก็คือพี่ลี่กับพี่เอสเนี่ยแหละนะคนที่สุดที่สุดแล้วอ่ะ สุดที่สุดคนที่พี่รู้สึกว่าพี่เคารพที่สุดแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่จริงๆเนี่ยมีแค่สองคนนี้ มีแค่สองคนนี้ที่พี่รู้สึกว่า น่านับถือที่สุดละในชีวิตพี่นะที่พี่รู้จักมานะ น่านับถือที่สุดละ เป็นคนที่ รันจริงๆอ่ะแล้วก็เป็นคนที่ทำเพื่อเกมจริงๆอ่ะไม่ได้ทำเพื่ออย่างอื่นเลยนะสองคนนี้พี่ยกให้เลยว่าเป็นคนที่ทำเพื่อเกมจริงๆเป็นคนที่อยากเล่นเอาสนุกไว้ก่อนจริงๆเงินไม่ต้องเงินไม่เกี่ยง กูไม่ต้องการ รายได้อะไรกูไม่ต้องการกูขอแค่ว่า เอานำสิ่งที่อยู่ในสมองกูเนี่ยออกมาเผยแพร่ให้เป็นเรื่องจริงให้ได้ให้อยู่ในเกมให้ได้นั่นแหละคือสิ่งที่เขาต้องการ พี่เอสกับพี่ลี่นะสองคนเนี้ยจริงๆเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาเลยนี่คือสองคนที่พี่กล้าพูดได้เต็มปากเลยว่า เนี่ยแหละไม่เคยคำนึงถึงเงิน คือทำคำนึงเพื่อคำนึงถึง การเล่นการละเล่น หาอะไรมาดีนู่นนี่นั่นดีอะไรมันเป็นเรื่องมาก่อนนะเป็นเรื่องมาก่อนนะเพราะหัวแต่หัวสองคนนี้มันหลุดโลกเว้ยหัวพี่สองคนนะเขาเล่นเกมมาเยอะไงแล้วเขาหลุดโลกไง เขาแค่อยากให้มันออกมาเป็นในสิ่งที่เขาอยากเล่นอยากเห็นอะไรเงี้ยเขาทำแบบทำจริงๆ ไม่ได้โยงอะไรโยงอะไรพี่ไม่ได้โยงอะไรเลยพี่ก็แค่บอกว่า คนที่พี่รู้จักคุกคีมาตลอดเนี่ย เขาเป็นแบบนี้เขาเป็นแบบนี้จริงๆ เขาเป็นอย่างนี้จริงๆ เป็นอย่างนี้จริงๆคนอื่นพี่ไม่รู้คนอื่นเป็นไงไม่รู้เป็นคนลายนี่พี่ไม่ได้คุกคีพี่ก็ไม่สามารถไปพูดได้แต่พี่หมายถึงพี่สองคนเนี้ยในที่สุดอะคือคนคนนึงอะ เขาก็เป็นคนที่หลุดโลกอย่างพีเอสเป็นคนหัวหลุดโลกถูกต้องไหมอีกคนนึงเขาก็เป็นคนที่ แบบพยายามสร้างกฎระเบียบสร้างกฎเกณฑ์เพื่อให้เล่นได้แบบให้ support ของอีกคนนึงให้ได้และคือ ในสิ่งที่พี่อยากเห็นนะตอนนี้คือถ้าสองคนเนี้ยเขามารวมกันเนี่ยในการทำอะไรสักอย่างเนี่ยพี่ว่ามันไปได้สวยแค่นั้นเอง มันไปได้สวยที่สุดละแต่มันเป็นการเล่นที่รู้สึกว่าถ้าสองคนนี้ทำอ่ะสนุกที่สุดแค่นั้นเองแต่ต้องเป็นสองคนนี้ทำเท่านั้นนะสนุกที่สุดเห็นด้วยปะเห็นด้วยพิมพ์หนึ่ง นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละอันมันเป็นสิ่งที่พี่คุกคีมาครับพี่เลยสามารถพูดได้แค่นั้นแหละ แต่อยู่ที่ว่าพี่ลี่เขาจะทำหรือเปล่านะ แต่เบสเขาก็พร้อมทำแต่พี่ลี่เขาจะทำหรือเปล่า อวยไม่หยุดไม่ได้อวยมันคือเรื่องจริง นี่ไง มันคือเรื่องจริงมันสิ่งที่อยู่ในใจของน้องแล้วก็อยู่ในใจของคนหลายๆคนที่ดูพี่กันมาเข้าใจปะ ดูพี่กันมาเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้จริงๆ พีเอสคิดมาพี่ลี่ตั้งกฎพีเอสคิดมาพี่ลี่ตั้งกฎมันเป็นอย่างนี้จริง มันเป็นอย่างนี้จริง ถามแชทได้เลยถามแชทที่ดูสมัยก่อนได้เลยหลายๆคนคิดแบบนี้จริงๆไม่มีดัดแปลงไม่มีผิดเพี้ยน แน่นอน ขอแค่สร้างมา มีแต่คนอยากเห็น ใช่นั่นแหละครับนั่นแหละประมาณนี้แล้วกัน สนุกสนุก ง่ายไม่มีตี13ไม่มี เล่านี่แหละก็ปกติไม่มีอะไรเลยไอ้เหี้ย กูจะชมพี่ชายกูผิดตรงไหนเนี่ยไอ้สัตว์ มันไม่เคยยุ่งกับใครอยู่แล้วครับไม่เคยยุ่งกับใครไม่เคยไปทำให้ใครเดือดร้อนอะไรอยู่แล้ว
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
สวัสดีครับคุณลาวิกรครับรีซักมา2 เดือนแล้วครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับร่ำรวยทองนะฮะขอบคุณมากครับลาตีน้อยลาตีนานอยู่ด้วยกันไปนานแล้วครับแล้วผม